ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมสิพาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศ ช่วงตอนกลางวันนะครับ แดดๆร้อนๆนะครับ ช่วงประมาณช่วงเที่ยงๆของเดือนมีนาคมนะครับ อันนี้รู้สึกว่า ฝนสิงดไปเป็นอาทิตย์กว่าแล้วครับ ไอ้แปลงนี้ หาไร ที่ว่าที่ ว่านเขาให้นะครับ นี่ก็ตัดแปลงไถไปเรียบร้อยแล้วหญ้ากำลังเริ่มตาย นี่ได้ประมาณจัก สี่มือแล้วนะครับ แปลงถัดก็ลงไปฟากก็ลงไปทั้งนั้นเพิ่นว่านเรียบร้อยแล้ว ทั้งนั้นหกไร่ หกไร่กว่าๆแน่ ครับกับบรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะครับ ใส่แป๊บๆแป๊บๆนะครับไอความร้อนมันขึ้น เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้มานอนอยู่ กระท่อมนะครับ สางไว้ครับ เครื่องมือ เฮ็ดงานนะครับกลางทุ่งเปลี่ยนบรรยากาศจากบ้านมา ครับอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้แปลงอ้อย แปลงอ้อยอันนี้เจ็ดไร่ เบิกสภาพก็แล้วกันนะครับเป็นแบบใด มีแต่หญ้า อ้อยกระลองกระแหลงนิดๆน้อยๆ ครับ นี่คันมีรถไถไถถ้ามีรถไถเองคือบ่ได้จ้างคนเนี่ยผมผมจัดการหมดแล้วมื้อนี้ ไถทิ้งหมดเลย บ่ให้เหลือไว้นะครับเหลือไว้กับหญ้าก็ได้เต็มคือเก่า ปีหน้าก็สิเอาหญ้าคือเก่าอีก ทั้งสารพัดหญ้าครับบ่รู้ว่าหญ้าหยังแหน่หลายมันหลายอย่าง ไถทิ่มไถพรวนดูๆเอามันก็หญ้าก็ตายไป เกิดใหม่ก็สิตายไปอีก นี่ทางนั้นเพิ่นก็ ว่าแล้วนะครับพากันไปไกลดูเห็นเห็นแต่ขี้ฝุ่นไงง่องนะครับ เพิ่นกำลังปั่นหว่านข้าวคือกัน ทางเพิ่นก็เฮ็ดนาปะทุกปี เฮ็ดนาทุกปีครับฝากฝากแปลงที่ของผมว่านี่เป็นเฮ็ดนาทุกปี บางปีก็น้ำท่วมบางปีก็แล้ง ปีที่แล้วแล้งบ่ได้จักต้นครับ บ่ได้เลย แล้ง นะครับ หว่านทางนี้หว่านแล้วเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็แล้งมาแล้ว ย้านมันหว่านบ่เกิดครับ คันบ่เกิดนี่บ่มีพันธุ์ข้าวอีก หาพันธุ์ข้าวบ่ได้ ส่ำนี้ก็ลงทุนไปหลายแล้ว อันนี้ไถตัวนี้ก็สองไร่ละสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ บัดนี้ก็สิมาปั่น ปั่นบัดนี้ก็สิสองร้อยห้าสิบต่อไร่ก็เป็นห้าร้อยนะครับ ก็สิมาจ้างรถ ผมว่ามันจ้างรถ เว้าผิดครับ ไอ้จ้างไอ้เพิ่นหว่านข้าวอีก เพิ่นใช้เครื่องหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านข้าว อันนี้ไร่ละห้าสิบบาท พันธุ์ข้าวอีกกระสอบละเจ็ดร้อยห้าสิบ เอาพี่น้องคูณไปเบิ่งบัดนี้ สอบหนึ่งน่าสิไร่ได้ประมาณจักสองไร่ สองไร่สองไร่นิดๆแหน่ครับเฉลี่ยกันนะครับ แบบไร่ถูกละไร่ละจักบาท บัดนี้ยังบ่ทันได้รวมยังบ่ทันได้รวมยาฆ่าหญ้าอีก ใส่ปุ๋ยอีกนะครับ สุดท้ายอาจสิได้จ้างคนเกี่ยว ต้นทุนต่อไร่นี่ บ่แม่นน้อยน้อยบาทนะครับ บางคนบางเจ้าเพิ่นก็ให้คนอื่นเช่าไป เพิ่นก็หาซื้อข้าวกินเอา เพราะว่าลง ลงทุนหลายแล้วมันก็บ่ บ่คุ้มค่า ก็เบิ่งอย่างหนึ่งมันก็สิบ่คุ้มค่าล่ะครับ บ่คุ้มค่า คันหว่านข้าวนี่ คันเฮ็ดนาข้าวนี่ก็เฮ็ดปีต่อปีนะครับ คันเฮ็ดอ้อยนี่ ปีนี้ปลูกใหม่ ปีหน้าก็เหลือตอ บำรุงตอเอา อาจสิบ่ได้ไถ หรือบางเจ้าก็เพิ่นนั่นแหน่เพิ่นก็แหกร่องใส่ปุ๋ยซี้ครับ สำหรับผมแล้วก็ถ้าบ่จำเป็นที่ผมก็บ่ บ่ บ่เฮ็ด ใส่ก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ปุ๋ยไปเลย ฝนตกมาก็ใส่ได้เลย มันก็ได้กินคือกัน ถึงหากคือกัน บางเจ้าเพิ่นก็แหกร่องให้มันห่างนะครับ มันห่างมันก็บ่ได้กินง่ายบัดนี้ ปุ๋ยก็อยู่ในร่องอยู่แต่ว่ามันห่างหลาย ห่างกันเป็นศอกเลยครับบัดนี้ รากมันก็บ่โป่งจักเทื่อบัดนี้ มัน มันก็มาฮอดมันก็บ่ได้กิน มันก็บ่งามเป็นบัดนี้ครับ ก็หว่านใส่กอไปเลย ฝนตกก็หว่านใส่กอไปเลย เอาบางเรื่องก็บ่ต้องไปวิชาการหลายนะครับ คันวิชาการเพิ่นก็มีเครื่องมือต่างต่างเพิ่นก็เฮ็ดได้ เจ้าของบ่มีเครื่องมือหยังมาทุ่นแรง มาช่วยอำนวยความสะดวก ก็จำเป็นนะครับ ดูแลเฮ็ดจั่งใดที่มัน ที่มันงาม ลดต้นทุนได้ ให้มันงามส่ำเพิ่นมีเครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือ ให้จับใช้ได้นะครับ ครับทางด้านนะครับเพิ่นหว่านเพิ่นปั่นเขาครับ พู้นล่ะลอยขึ้นทางฟ้าครับ ขี้ฝุ่น ปานลมหกกุดพัดขึ้นนะครับ อันดินอันนี้มันแล้งพี่น้องคิดเบิ่งไปแล้งขนาดใด เบิ่งรถปั่นนะครับไงไงคักพุ่น นี่แหละครับแห้งแล้งนะครับ อันนี้แห้งแล้งบ่แม่นแห้งแล้งทั่วไปนะครับแห้งแล้งไปจากกี่หมู่บ้าน มื้อวานกับฟ้ามืดมาคือกันทางสองด้านเลย มืดมา กับพัดไปตกทางอื่น ทางตกประจำก็ตกประจำอยู่แทบทุกมื้อครับ ผมไปมาหลายอำเภอแล้ว ไปหลายจังหวัดแล้วก็คือกันครับหม่องแล้งก็แล้งคือกันหม่องบ่แล้งก็บ่แล้งตกแทบทุกมื้อ นั่นโทรไปบ้าน ระหว่างช่วงสี่มื้อมานี้ก็ตกจนน้ำออกห้วยครับน้ำเต็มห้วยเต็มคลองแล้ว แต่อยู่นี่นะครับ บ่มีหัวน้ำสิขังให้นะ นี่ก็คือฝนตกบ่ทั่วฟ้า เบิ่งสภาพหญ้านะครับตอนช่วงเที่ยงเที่ยงเหี่ยวครับยามแลงมาผมก็เบิ่งมันก็เหี่ยวคือกัน บ่บ่ฟื้นคืน บ่ค่อยสดชื่นบ่ค่อยหยังปานใด มันแห้งละแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วครับดินแตกเขือบ นี่ครับดินมันแห้งแตกระแหงดินดินภูเขา พอพอมันแห้งผิวดินแน่มันก็แตกแล้วครับแตกแล้วก็ดิน ความชื้นจาก ใต้ผิวดินมันก็ขึ้นมา ก็แห้งแห้งเร็ว มันก็เก็บน้ำดีกับดินทรายครับดินมันออกแน่นๆดินทรายมันก็เก็บดีแล้วก็ขุดขุดดินขุดหยังก็ขุดง่าย อันนี้ถ้าเป็นดินถ้าเป็นฝนตกใหม่ๆนะครับ เอามาเลยพี่น้องจากหัวตัวทั้งนี่ ติดกัน บักโจกบักเสียมนี่ทุบก็บ่ออกครับ อันนี้ผมพยายามมาเฮ็ดช่วงมันแล้งๆนี่ ลาปั้นกันแท้ไว้จังซี่ มันก็เฮ็ดง่ายครับ ดินแบบนี้ไถไว้เนี่ยก็ใส่ปุงกีแล้วครับเทใส่ใส่กันแท้ไว้เลย ถ้ามันให้รอให้ช่วงฝนมานี่ฝนตกนี่ โอ้ยครับเฮ็ดลำบากครับ สิคนได้จนลิ้นห้อย เนี่ยครับหาไร ที่ สิปลูกไปไว้เนี่ยครับแต่ว่าบ่ทันมีพันธุ์ข้าวดอกถามเพิ่นอยู่ครับเพิ่นก็บอกว่าวันที่สิบห้า พันธุ์ข้าวสิมานี่อ่ะบ่ก็บ่แน่นอน คันบ่มีผมก็จะเอาข้าวเจ้าละใส่ ข้าวเจ้าข้าวเจ้าไร่ เปลี่ยนจากอ้อยมาใส่ข้าวลองเบิ่งก่อนจะเป็นแบบใด ผมอยากได้สู้หญ้าบ่ไหวนี่ล่ะ นี่ครับหาไร่หาไร่กับสี่ไร่ตอนนั้นมันเก้าไร่นะครับอันนี้ผมที่ฉีดยาเนี่ย พี่น้องว่าสิไหวบ่ แต่ว่าก็อ้อยผมก็ฉีดเองนั่นล่ะแต่ว่า ฉีดข้าวเนี่ยมันน่าจะฉีดง่ายกว่าฉีดอ้อยแต่ว่าสิตายบ่ตายนั่น อีกเรื่องหนึ่ง อ้อยนี่ก็ระวังคือกัน ถ้าใส่เผาไหม้นะครับ อ้อยน้อยนี่ ตายครับ พอตายก็ลวกลง ส่วนสิฟื้นคืนได้ เป็นเดือนๆ ผมลองเบิ่งฉีดสองรอบนี่ ไอ้ต้นน้อยที่มันต้านบ่ไหวมันก็ตาย แล้วก็เฮ็ดให้ต้นใหญ่มันหลั่งพร้อม ถ้าฉีดยาธรรมดานี่ มันก็บ่ค่อยตายปานใด แต่ละปีละปีนี่ค่าซื้อยาค่าหยังนี่หลาย หลายพันนะครับ ดูแล สิบกว่าไร่นี่ ถ้าเป็น มีเครื่องพ่นฮอร์โมนพ่นหยังนี่ก็น่าสิดีนะครับ พ่นเลยครับ เฮ็ดน้ำหมัก มาพ่น น่าสิใบเขียวแตกกอดีนะครับ ลดต้นทุนในการใส่ปุ๋ย ได้ตั้งหลาย แฮ่งเฮ็ดข้าวแฮ่ง แฮ่งเฮ็ดดีครับ ที่เคยทดลองมาแล้ว เฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังเนี่ย เพราะว่าข้าวมันต้นมักเขียวอยู่แล้ว สูตรสิบหก สิบหก สิบหกเนี่ยครับ ใส่ลงไปเลยบัดนี้ แตกกอพร้อม เฮ็ดสูตรเสมอ ในการเฮ็ด น้ำหมัก เฮ็ดน้ำจุลินทรีย์มาฉีด อันนี้ถ้าละลายขนาดนี้คันใส่เป้นี่ คงบ่ไหวครับ คงบ่ไหว ฉีดได้บ่ บ่ไกลบัดนี้หนักก็หนักครับ ถ้าใช้เครื่องรถไถปั่นเอานี่ ก็พุ่งได้ไกล ยืน ยืนทางด้านนี้ก็ยืนทางขอบทางด้านโน้นก็พอดีครับ เป๊ะเลยครับ พุ่งออกไปได้ระยะสิบ ยี่สิบเมตรนี่สบายเลย เดินตาม เดิน ลากสายตามกันแทมาเลยเลยครับ สบายเลย คิดเลยบัดนี้เบิ่งแนวทางลมเอาบัดนี้สิไปทางใด ก็แบบนี้ก็ พอไหวครับ ถ้าให้แบกเป้นี่คงสิบ่ไหวถ้าขีด กับ นาข้าว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้อัพคลิป อัพประสบการณ์ต่างๆให้พี่น้องได้รับชม หากพี่น้องมีข้อแสดงความคิดเห็นข้อเขียนต่างๆก็สามารถคอมเมนต์ได้ ใต้คลิปได้เลยครับ มาเบิ่งบรรยากาศต่างๆ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ช่องอีสานบ้านเฮา สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอคำกล่าวคำว่าสวัสดีครับ